มาค่ะทุกคนวันนี้บีก็จะพามาปล่อยบอนตระกูลสีดำนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะมาดูที่ต้นแรกเลยโอ้โหดำดีสีไม่ตกเลยเนาะต้นนี้ด้วยความที่เขาดำแบบนี้เลยนะคะเขาก็เลยได้ชื่อว่าพญาขอมนะคะพญาขอมไซส์ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปกติบีขายอยู่350 บาทนะคะวันนี้ราคาโปรไปที่290นะคะยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะมีค่าจัดส่งเหมา60 บาทนะคะสั่งกี่กระถางก็60 บาทนะคะต้นนี้พญาขอมฟอร์มสวยๆแบบนี้เอาไปที่290 บาทนะคะนี่เดี๋ยวบีจะถ่ายรูปให้เลือกนะคะนี่ก็พญาขอมนะนี่ก็พญาขอมนะคะ คือแดดมันสะท้อนแรงนิดนึงนะพอดีมีมาถ่ายย้อนแสงอ่ะมาที่ต้นที่สองนะคะต้นนี้จะบอกว่า เป็นไม้ที่เคยดังเนาะต้นนี้จะชื่อว่า ศรีเทพารักษ์นะคะสวยนะเป็นบอนดำที่เคยราคาแบบกระถางละ 3-4 พันเลยเนาะเขาส่งออกไปมาเลเซียนะคะสำหรับต้นนี้สมัยก่อนนะอันนี้เอาไปที่ราคา120 บาทนะคะ120 บาทปกติบีขายอยู่250นะคะวันนี้เอาไปเลยราคาโปรนะคะ120 บาทสำหรับ ศรีเทพารักษ์นะคะ ไปต่อนะคะไปต่อ ต้นนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็ตามหาอยู่เหมือนกันนะคะบีก็พอมีจำนวนอยู่นะต้นนี้ชื่อว่าพรพระร่วงนะคะนี่ มีจำนวนอยู่นะคะใครอันนี้ยังไม่ได้เอาหญ้าออกให้เขาเท่าไหร่ <laughs> นี่นะพรพระร่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดู พรพระร่วงนี่ฟอร์มอาจจะมีใบมีตำหนินิดนึงเนาะช่วงนั้นมันหน้าหนาวนะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าใบมันก็เลยพิกลพิการนิดนึงแต่ว่าปกติแล้วนะคะตอนนี้ใบน้องเขาก็ออกมาปกติแล้วเนาะนี่นะอันนี้ก็เหมือนกันอาจจะมีใบ สั้นใบอะไรแต่ว่าตอนนี้คือปกติหมดแล้วนะคะ สำหรับ พรพระร่วงนะคะบอนดำ นี่ บีฟอร์มคือไม่เล็กนะคะนี่นะเอาไปเปลี่ยนกระถาง 6-7 นิ้วได้เลยนะคะบีให้ที่กระถางละ190 บาทนะคะ190 บาทนะคะสำหรับพรพระร่วงเนาะบีไม่รู้ว่าแพงเกินไปไหม <laughs> ใครอยากได้ก็ รีบ F นะคะมันมีไม่เยอะด้วยแหละไม่น่าแพงหรอกบีว่าเขาขายกันอยู่250นะ หรือยังไง <laughs> มาต่อนะคะ ต่อที่อะไร ต่อที่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมีจะต้องสะสมนะคะราหูอมจันทร์นะคะ ฟอร์มแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะกำลังกัดสีมาเนาะ แบบนี้เอาไปที่ ปกติบีขายอยู่390นะ ฟอร์มแบบนี้เลยแหละ แต่ว่าวันนี้ให้ที่250 บาทนะคะราหูอมจันทร์เนี่ย บางใบเขาก็จะด่างมาแบบนี้นะ แต่บางใบมันก็ไม่มีด่าง แต่ว่าราหูอมจันทร์เขาเป็นบอนกัดสีนะ ดูเหมือนจะขี้เหร่นะ แต่ว่าที่จริงไม่ขี้เหร่นะ เดี๋ยวบีจะเอาต้นแม่ให้ดูนะคะ ให้ที่250 บาทนะคะสำหรับราหูอมจันทร์ ใครบีก็จะพยายามหาต้นที่เริ่มกัดสีมาให้ก่อนนะ ใครมาก่อนก็ได้สิทธิ์เลือกก่อนนั่นแหละ นี่นะคะ อันนี้ก็ราหูอมจันทร์แต่ว่าเขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะ ก็จะขอที่ราคา 250 บาทนะคะ สวยมากเลย อันนี้ใบนี้เขาจะทิ้งใบแล้วเนาะ ก็เป็นใบเบี้ยเขา ที่จริงมันก็เด็ดทิ้งได้บีเด็ดทิ้งเลย นี่นะ มันจะได้สวยๆ นี่ 250 เหลืออันไหนอีกยังไม่ได้โฆษณาสำหรับบอนดำ ก็ประมาณนี้นะคะ บอนดำบีก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ใครอยากอุดหนุนบีก็อุดหนุนได้นะคะ นี่นะ ก็สำหรับมาปล่อยบอนดำก็มีเท่านี้เนาะ ใครอยากอุดหนุนก็ช่วยอุดหนุนบีได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ